เอ่อวันนี้เราจะมา map map บ้านไร่กดแม่งเลยแล้วกัน นี่ล่ะ
U S A, two thousand six. California's Coyote Valley is blistering under the summer sun. Anna Puerta, leader of demonic local cult The Watchers of Azazel, has not been seen for weeks. After her succession in two thousand four, Anna became obsessed with the idea of summoning Azazel himself. For two years, Anna experimented with rituals found in ancient texts as she searched for a way to raise the goat demon. The group fears that she has finally achieved her goal, but with disastrous consequences. As one of her most trusted followers, you have arrived at Anna's house to find out what or who has gone wrong.
หมาบูชาใช่ไหมเนี่ย
จ้าในเรื่องอะ
มึงเผลอกด E S C อ่ะ
ไม่มันจบแล้วในเรื่อง
เอาว่าไงเพื่อน
มึงมึงตอนนี้เราเกิดที่ไหนมึงดูด้วย
กูเกลียดหน้ามึงเหรอ
กูเกลียด
ฟิว
กูว่ากูจะตกใจเชี่ยฟิลก่อนตกใจ map ซะอีกเนี่ย <laughs> เอาล่ะทีนี้ปัญหาคือเราจะต้องเดินไปทางไหนตรงแม่งเลยไปตามกูมา
ไง
นี่แหละ
No time to die
พ่อมึงไม่ได้อ่านมานะแล้วมันเข้าไปยังไงเนี่ยกระโดดได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยอะไรแดงๆอะอ๋อไฟไฟไฟ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไร เฮ้ยไปดิไปดิเอาไปไม่ได้เอาติด
กำแพงกำแพงปริศนาวะเอ้ย
เฮ้ยมันมันไปไงวะ
อี
มันต้องมีทางเข้าดิวะต้องมีทางเข้าให้เราหรือต้องปีนหินเหรอไม่ใช่มันกดอะไรเปิดเปิดประตูวะ
เอาไม่วนเข้ามาดิ
เข้าไงอะกูเข้าไม่ได้
โง่
อ๋อเอ้ยเนื้อเรื่องเราต้องอ่านเนื้อเรื่องด้วยแป๊บสิบสี่ตุลาคมมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะไล่ต้อนแพะเพื่อมาประกอบพิธีกรรมดีนะที่ฉันมีหญ้าแห้งเยอะมากจะว่าไปการทำเรื่องทั้งหมดนี้คนเดียวมันเป็นเรื่องที่ดีจริงๆหรอนาธานบอกกับฉันเสมอว่าฉันควรจะทำมันตอนที่ถึงเวลาและทำมันพร้อมกับสมาชิกคนอื่นๆแปลกจังฉันรู้สึกร้อนๆเหมือนผิวของฉันกำลังไหม้เลย ฟิวเด็กขี้
ตาแดงด้วยมึงดูดิ ปิดไฟดูไอ้ฟิวมันโหดเหี้ย
แม่งโคตรเชี่ยเลยสัตว์ยืนต่อหน้ากูด้วย เฮ้ยนี่ไงฟางฟางไปทำอะไรวะ
มึงดูดิมีน้ำมันด้วยแสดงเอาไว้
อ๋อเฮ้ยถ้าแบบเมื่อกี้ไอ้ถ้าแบบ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 แรกอะฟางก็ต้องเอาไว้ล่อล่อแกะล่อแพะใช่ปะ
ลอกแลอกและเสียงน้ำมันเอาไว้เผาโอเค
เออ เออนี่ไงมันบอก ใช้แพะทำพิธีก็เหมือนรอบที่แล้วที่ใช้หนูเออนี่ไง ในเรื่องได้ผล ประตูคืออะไรวะ
เราต้องหาเราต้องหากุญแจเพื่อน
กุญแจเหรอมีด้วยเหรอ มีแต่ขวดเหล้าเนี่ย
มันต้องเปิดประตู
มีแต่ขวดเหล้าเนี่ยเอาไหม นี่นี่ตามมาตามมาเชื่อกูเชื่อกูทางนี้ทางนี้
เพื่อนตรงนี้บอกว่า
เราต้องไปหาไฟก่อนไปตรงตรงที่ที่มีไฟคือที่ที่ดีที่สุด แป๊บนะ เอฟางฟาง อ้าวแล้วไฟตรงนี้คืออะไรเนี่ย ทำไมแมปนี้มันมืดกว่าแมปเก่าวะ ฮะ
เสียงนะ
เสียงหมา เฮ้ยน้ำมันกูถือน้ำมันเอง
มึงอยู่ไหนอะทิ้งกูอีกแล้ว
เฮ้ย นี่ไงแพะ แพะตาแดงด้วยไอ้เหี้ย แพะอะไรวะเนี่ย
ทางนี้
เปิดไมค์
ไอ้ฟิวมึง
มาตรงนี้มาตรงนี้
อ่ามาแล้ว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 
กูพูดตั้งนานพวกมึงไม่ได้ยินนะ
ก็ไม่ได้ยินไงมึงลืมเปิดไมค์อ่ะ
ใช่ไง
เอาต้องเปิดประตูหน้าอย่างเดียว
เฮ้ยอะไรแดงๆอ่ะ อะไรแดงๆอะไรแดง
มันตื่นเต้นกับถังไฟเหรอเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกบาเรล
ๆบอโร่
Borrow time
<laughs> นั่นมันเดดบาย
บอโลไทม์ปักปักปักอ้าว
กดทีเดียวเลย
กรงหลังบ้านเอาเปิดกรงแพะก่อน
อ๋อต้องเปิด
มันเป็นกุญแจกรงแพะไอ้บ้า
เฮ้ยเราไปหาของไปวางกันดิ
เฮ้ย
ใช่ใช่ใช่ เอามาเก็บอันนี้ก่อนมาเก็บอันนี้ก่อนมาเก็บมาเก็บไอเขาเรียกอะไรนะ
ฮะ เก็บอะไรเก็บอะไร
เนี่ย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 มีสามอันพอดี
ไม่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 จะเก็บจะเปิดแพะจะเปิดแพะ จะเปิดแพะ
เก็บ ไอ้เหี้ยนี่ สักทีไหม
แมปแม่งมืดจริง
เรียบร้อย
เราต้องล่อแพะไง
ฟางไงฟาง
ต้องถือฟางในมือหรือต้อง เฮ้ยนี่ไงเข้าใต้ดินได้แล้วบ้านใต้ดินบ้านใต้ดิน
มันอยู่ตรงไหนของมันวะเนี่ย
กด G เพื่อวางไอเทมแพะอยู่ไหนอะ
แพะหลุดไปแล้วแพะวิ่งไปแล้ว
ไปไหน
น่าจะอยู่ในบ้านมั้ง
เอ้ยเหี้ยไม่เปิดเลย
เขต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 นี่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 ตรงนี้ตรงนี้ เปิดละเปิดละเนี่ยเปิดละ เห็นไหมเออ เฮ้ยเหมือนมีเนื้อเรื่อง เฮ้ยกุญแจ กุญแจอะไรชั้นใต้ดิน ก็กูอยู่ชั้นใต้ดินไหม
เฮ้ยนี่ไงที่มึงบอกว่าเปิดไม่ได้อ่ะ
อ๋อ เฮ้ยมีเนื้อเรื่องมีเนื้อเรื่องแป๊บนึง สิบเจ็ดตุลาคมเสียงของอาซาเซลมันดังกึกก้องอยู่ในหัวของฉัน ฉันสัมผัสได้ถึงความโกรธเกรี้ยวของเขามันพลุกพล่านอยู่ในตัว ฉันรู้สึกเหมือนเขากำลังจะครอบงำร่างของฉัน
เฮ้ยฟิว
ฉันไม่เข้าใจเลย ฉันหยุดพูดคำพูดแปลกๆไม่ได้เลย
เพื่อนฟิวอยู่ไหนอะ
และในขณะที่ฉันพูดคำเหล่านี้ลูก
พิธีกรรม
ไอ
น้องของเขาก็เพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ
แอสเซลเนี่ยที่มันมีมีดอยู่ตรงข้อมือป่ะแล้วนิ้วนางมันหายอะ
ไม่อาซาเซลที่อยู่ใน ดี เอ็กซ์ ดี High School
กูจะเล่น assassin เพื่อน
ไม่กูจะเล่น เฮ้ยทำไมเปิดไม่ได้วะ
ไม่มีกุญแจ
กูก็ได้กุญแจห้องใต้ดินมาแล้วนี่ ชั้นใต้ดิน
ก็ห้องใต้ห้องใต้ดินก็ นี่ไงที่มึงเข้า
หรือตรงนี้เหรออ๋อ ตรงนี้ เฮ้ยมีด
<laughs> ตกใจเหี้ยอะไร
เฮ้ยทำไมไฟกระพริบ What What
โอ้ยไฟกระพริบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไฟกระพริบ
What What เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยผีโลดผีโลดผีโลด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผีโลดผีโลด
What
ผีโลดผีโลดผีโลด เฮ้ยไหนผีวิ่งหาผีวะ
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
กูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้ว
ไหนวะ
ไม่เจอว่ะไม่เจอผีว่ะ
เฮ้ย เจอกุญแจ
ไหนไหนกุญแจอะไรวะ
กุญแจอยู่ฝั่งนู้น
เอาน้ำมัน เอาน้ำมันราดบ้านแล้วเผาไม่ได้เหรอ
เฮ้ยเฮ้ย เออน้ำมันเผาบ้านก็จบแล้วนะ
เออก็ดีนะเฮ้ย ตุลาคมมั้งไม่รู้สิดูเหมือนว่าพวกมันจะกลัวแสงนะฉันพยายามหยุดมันแต่ช่วยด้วยช่วยฉันด้วย
จีเนียส
ไหนวะ
<laughs> เหี้ยอะไร
<laughs> มึงอ่านเนื้อเรื่องตรงไหนเนี่ย
นี่ไง นี่ไงนี่อยู่ตรงกูเนี่ยนี่นี่
ห้องทำงานยังไม่เปิด
แปะ อ๋อตุลาคมมั้งไม่ทำไมมันถึงสงสัย
ตุลาคม
ทำไมมันต้องตุลาคมมั้ง
อาจจะเป็นตุลาคมพระก็ได้เว้ย
เฮ้ยกูได้แพะกูได้แพะกูได้แพะแล้ว มึงโดนกูแล้วไอ้แพะเหี้ย
มึงด่าแปะทำไมอ่ะ
ชั้นสามด้วยแหละ
กูโกรธกูโกรธ
เพื่อนผีเพื่อนผีอยู่ผีอยู่ชั้นสามเพื่อนมาดูดิ
ใช่ไหนไหน
มันหน้าตาเป็นไง
ไม่รู้มาดูดิ
ทางขึ้นอยู่ตรงไหนอะ
อยู่ตรงหน้ามึงอะ
แล้วมึงรู้เหรอว่ากูอยู่ตรงไหนเอากูอยู่หน้าบ้านแล้วเนี่ย
ตรง ตรงนี้ตรงนี้
ไหนวะ
หันหลังเลย
อันหลัง
ตรงมึงอ่านในเรื่องอะ
อ๋อโอเคโอเคไหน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 
ไหนวะ
ไหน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 
มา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 ด้วยกันมาด้วยกันมันถึงไม่น่ากลัว
โอเคโอเค
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ไหนวะ ไหนวะผีอุ้ย
ไหนวะ
เย็ดเค
อ๋อนี่ไงเจอละ
เฮ้ยผีเปลี่ยนผีแม่งหน้าตาเปลี่ยนวะนึกว่าจะใช้โมเดลเดิม
ผีไม่น่ากลัวแล้ว
เออผีไม่น่ากลัวสำหรับพวกกูแล้วเว้ยพวกกูผ่านแล้วด่านยากอ่ะกูผ่านแล้วไอ้โง่กูผ่านแล้ว
เฮ้ยมัน ผีปากฉีกนี่หว่า
กูผ่านไม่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 ผีปากฉีกมัน มีเรื่องหนึ่งอ่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วกูปิดไฟเล่น
ไอ้จี
เฮ้ยไปทำพิธีกรรมกันเถอะกูได้แพะมาแล้วตัวหนึ่ง
เปิดไฟก่อน
เปิดหน่อยดิเปิดแพ้หน่อยดิเพื่อนใครมีอ่ะ
เปิดไฟเลย
มันอะไร ยืนชี้อะไร ชี้โบชี้เบ้มึงอ่ะเอ้า
เอ้า นี่ไงล่ะ
เอ้า
อ่ะนี่ไงล่ะ
ชี้โบชี้เบ้
นี่ไงชิโบชิเบ้ไปดิ โดนไปแล้วหนึ่งคน
มันเป็นไงมันจำจำสแกร์ดีปะ
น่าจะเหมือนเหมือนเดิมมั้งกูว่า
นี่ไง เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม เฮ้ยแต่อันเนี้ยมันเหมือนถือกล้องอะแล้วถ่ายตัวเองอะ
จีสัตว์ กูเจอแพะอีกตัวนะกูเจอแพะอีกตัวนะ
นี่เหมือนเซลฟี่
แม่งออกไปหน้าบ้านเลย
เฮียเปคนเปเปเด็กแม่งสาดโยกได้ด้วยเฮียน่ากลัวว่ะ
อยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง
มันยังมันไม่ล่าแล้วนี่ไม่ใช่เหรอมันได้คนหนึ่งแล้วมันก็ไม่ล่าแล้ว
อืม เชื่อกูสิไอ้สัส
เฮ้ยเชี่ยห้องอะไรวะเนี่ย
กูหามึงอยู่กูหามึงไม่เจอเพื่อน กูหาทางลงไม่เจอ
เชี่ยหนังสืออัญเชิญนี่มันห้องอัญเชิญเลยนี่หว่า ห้องทำพิธีกรรม สวัสดีฟิล
เพื่อนบันไดลงบันไดลงอยู่ไหนวะ
กูไม่มี first aid อ่ะในมือกูถือแพะอยู่อ่ะ
First aid อยู่ข้างล่างเนี่ยครับ
ในมือ
first aid ข้างล่าง
กูถือแพะในมืออ่ะ
กูมีนะ first aid
มึงคานไปหาไอ้เขตไป
แต่กูหลงทาง
เดี๋ยวแป๊บนึงกูขอเอาแพะไปในพิธีกรรมก่อน
ไอ้เขตอยู่ไหนวะ
อยู่บนหัวมึงไงตรงนี้เลยดูดิ แต่กูหาทางลงไม่เจอเพื่อน
ทางไปพิธีกรรมอยู่ตรงไหนวะ
นี่
ต้องไปข้างนอกนะ เฮ้ยผีมันออกนอกบ้านได้ด้วยวะ
เฮ้ยแพ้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 
<laughs> กูยังมีแพะในมือแล้วเนี่ย
เมื่อกี้แพ้ผ่านหน้ากูไป
เฮ้ย จับมันหักคอแล้วดูดเลือดมันมึงจะกลายเป็นปีศาจ
อะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ย
เฮ้ยอะไรอะ คลิกขวาเฮ้ยรอบนี้ผีเท่ว่ะ
มึง
เฮ้ยกิกกี้รอบนี้เท่ว่ะเขต
ไม่เห็น
มึงเห็นไง
ไหนวะ อยู่ไหนหน้าบ้านเหรอ
เออ อาชิบหายแล้วกูเผลอเผา Welcome to my world
ชิบหายแล้วกูโดนแน่ไอ้เหี้ย
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเกมนี้มันไม่น่ากลัวอีกต่อไปแล้วเว้ย เกมนี้มันไม่น่ากลัวละ
แต่กูกูไม่อยากโดนล่างไงสัส
เกมนี้มันจะไม่น่ากลัวอีกต่อไป เกมนี้มันจะเป็นเกมแนวสนุกตลกขบขัน ใช่ไหมเพื่อน
ตลกหน้ามันเอ้ยกุญแจ
กุญแจห้องน้ำหลักมาแล้ว <laughs> ห้องน้ำหลักมาแล้ว
มันหายข้างยัง
กูหลง กูหลงอยู่ในบ้าน
ลงอยู่ในบ้าน
อุ้ยมันสามารถโดดได้ด้วย
เฮียเหรอ ใครเขาทำพิธีกรรมรัวๆเลยนะ
ไม่เป็นห่วงสุขภาพกูเลย
เพื่อนโดนกูโดนอีกอ่ะเพื่อน
เฮ้ยจริงปะเนี่ยกูหา first aid อยู่เนี่ย
รอเหี้ย
อุ้ยกีกี้เท่
เออกิกกี้เท่จริง เหมือนมันลากอยู่ใกล้ๆกูเลยวะมันลากใครไปเหอะใกล้ๆกูมากแล้วเนี่ย
นี่กูเองอะ
ไม่ต้องกูหา first aid อยู่ อ๋อนี่ไงเจอแล้ว first aid แถมได้กุญแจด้วย ฟิวมานี่มามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไหนวะ
สวัสดีผี กูมาแล้วกูมาแล้ว เชี่ยขาแม่งสวยดีนะเนี่ยดูดิขาเรียวๆเล็กๆน่ารัก
เหี้ยเลยเนี่ย
ล่าสุดจะล่อผีซะแล้วไอ้เหี้ย
แม่งต้องเป็นคนยังไงเนี่ย
ห้องน้ำอยู่ไหนวะ
ไม่รู้เหมือนกัน แม่งเยอะมากเลยนะเนี่ย เนี่ยมีแพะแพะอยู่ไหนวะแพะไปแล้วเหรอ อ๋อนี่ไงแพะ มึงเข้าห้องนี้ได้ไงเนี่ยประตูยังไม่เปิดเลยมึงเปิดประตูได้เหรอแพะมึงเก่งเกินไปแล้วนะ
ไม่มีฟางอ่ะ
กูก็ไม่มี เฮ้ยมี first aid ตรงนี้เดี๋ยวกูถือเอง อ๋อนี่ห้องเดิมนี่อ๋อนี่อ๋อห้องห้องมันเชื่อมกันเหรออ๋อเฮ้ยฟางไปไหนหมด
เดี๋ยวกูลงไปเอาเอง
ถ้าแกะมันเล่นโผล่แต่ชั้นบน
นี่ไงไอเขตไอเขตขึ้นไปเลยไอเขตขึ้นไป
ระวัง
แกะ
ขึ้นไปขึ้นไปหาเมฆเดินทาง
ซ้ายมือนะ
อ๋อนี่ไงห้องน้ำหลัก
นี้ทางนี้
ฟิวฟิวเจอห้องน้ำหลักแล้ว อยู่ทางนี่นี่ทางเดิมทางเดิม
ไหนวะ
ทางที่มึงเจอกูอะจำได้ปะอ้าวกูเจออ้าวสวัสดีกิกกี้
สวยไอเขตได้แพ้แล้ว
นี่นี่ฟิวฟิวฟิวตามมาตามมากุญแจหลักมึงมีกุญแจกูไม่มี
ไหนมา
นี่นี่ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
นี่
นี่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 ในนี้ในนี้ เออกดดีกดดีกดดีสิกดดี เออ เฮ้ยกุญแจ
ตรงใต้หลังคา
นี่พวกมึงเจอกุญแจบ่อยเกินไปแล้วนะ
เฮ้ยแพะอยู่ตรงนี้เอามันหายไปไหนแล้ววะ
เฮ้ย
ปิดประตูดิ
อะไรโอ้โหแม่งดึงขาเลย อีดอก ผีอะไรวะเนี่ย หาฟางอ่ะ
ผีผีดึงขา
<laughs>
ผีดึงหา
ผีดึงหัว
เฮ้ย น่าจะเจ็บ
ผีเลียหัว
น่าจะเจ็บ อือหือ น่าจะลื่น
ผีกระชากหัว
ผีขย่มหัว
ผีไม่มีหัว
เล่นกันเข้าไป
ผีซ้ำหัว
เล่นกันเข้าไป
ผีดูดหัว
โอเค เอาฟางไปคนละอันเลยเนี่ย เอาฟางไปคนละอันเลย
กูได้แพะมาแล้วเอ้ยไปเอาแพะมาอีกดิอยู่ในบ้านน่ะเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเอาแพะไปใส่
มันอยู่ตรงห้องไหนนะ
อยู่ไม่ครบ
อยู่ห้องชั้นบน
ชั้นสามเลยใช่ไหม
อยู่ข้างบนหมดเลยเพื่อน
ชั้นสองกับชั้นสาม
ทำไมกูไม่เจอเลย กูเจอแต่กีกี้เนี่ย
นี่นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
จะมีจะมีอันนึงกูปิดประตูไว้เว้ย
เขตเขตเอ้ยฟิวฟิวมึงได้กุญแจกรงใต้หลังคามา เอามา มาเปิดทีดิ
อยู่ตรงไหน
ข้างบนสุดเลยชั้นสามเลย
แป๊บนึง
แล้วมันเผายังไงวะ
กด E ก็เอาน้ำมันมาราดเลยเพื่อน
เอาน้ำมัน
มันจะเผาให้เองเลย
อ๋อ
โคตรเฟี้ยว
ไหนวะ
ชั้นบนสุดไง ชั้นใต้หลังคา ว่ากูต้องปิด motion blur แล้ววะ กูเปิดอยู่ใช่ไหมเนี่ย นี่ไง
นี่ไงกูก็อยู่ข้างบนสุดอยู่ใต้หลังคา
มันจะมีกรงเล็กๆอยู่เพื่อน
ให้กูเปิดออกเลยเหรอ
เออมันบังมันบอกให้เปิดอะก็ต้องเปิดดิวะ
บังคับเปิดใช่ไหม
นั่นน่ะ นั่นน่ะ เออ นั่นน่ะ เปิดเลย เออ นั่นแหละ แค่นี้เราได้กุญแจครบแล้วเว้ย แล้วกูจะวิ่งตามเองไอ้หนูเหี้ย ไอ้แพะเหี้ยมึงจะวิ่งไปไหน วิ่งไปไหน อ้าว หายเลย อันนี้มีไหม
มาเร็วกู
ได้แล้วหนึ่งตัวงั้นกูไปหาไอ้เขตนะ
กูได้
แล้วหนึ่งกู
ป่ะป่ะกู
อ๋อเจอละเจอละ
กูได้อีกตัวแล้วเพื่อน
เจอละเจอละได้อีกตัวละได้อีกตัวละ
มาครบแล้วใช่ไหม
อ่า มามามา
ไว้
เดี๋ยวนะกูลงทางนี้ละกันห้องแดง
เก็บเก็บเมดคิดด้วยนะ
เชี่ยห้องแดงแม่งโคตรเท่เลย
เก็บเมดคิดด้วยนะไอ้พวกขี้
ฮะเม็ดคิดเหรอคืออะไร <laughs> จำเป็นด้วยเหรอ
โอเค
ต้องมีคนหนึ่งมาถือถังน้ำมันด้วยแหละ
อ้าวกูไม่มีอ่ะมือไม่ว่างแล้วอ่ะมีแต่แพ้แล้วในมือ
เออ
ถังน้ำมันหน้าบ้านเพียบเลยนะถังน้ำมันอ่ะหน้าแรกเข้าแรกเกิดเราเลย
เอาเหี้ย ไม่เป็นไรฟางเยอะอยู่แล้วไม่เป็นไรเอาเอามึงเอาน้ำมันไปใส่ดิ
โอ้ย อ่ากูในมือกูมีแพ้
ในมือกูก็มีแพะ
อ่ะเดี๋ยวกูปล่อยเอง
โอเค
กูแค่รีบวิ่งไปเผาเว้ย
ใช่มึงก็แค่รีบไปเผา อ่ะฮะ กูใส่กูใส่กูใส่ต่อกูจะใส่ต่อกูใส่ต่อ
เอามาใส่ต่อมาใส่ต่อ
กูจะใส่ต่อไอ้เหี้ยละ เผาเลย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 น้ำมันอยู่ไหนน้ำมันอยู่ไหน มันนอนลงไปอย่างนี้เลยเหรอวะ
กูเลยมันไปหาพวกมึงแล้ววะ
เฮ้ยเฮ้ย เออมันมาหากูมันมาหากูเห็นละ โอเคมันสตาร์ทละบ๊ายบาย
เป็นไง
โอ้แล้วแล้วใครจะเผาให้กูล่ะ
มันสตาร์ทแล้ว
เดี๋ยวกูไปเผาให้เพื่อน
เออเดี๋ยวไปเผาให้
นี่มันวิ่งมาหากูเนี่ย
นั่งลงเลย
เออปิดไฟฉายแล้วนั่งลง เอา
เหี้ยรอเหี้ยอะไรล่ะ
มึงอย่า
<laughs> เพื่อนโดนลาก
เรียกกูถึงทำเหี้ยอะไร
บ๊ายบาย
โดนลากไปไหนอะเพื่อน
ยังไม่รู้
ใต้หลังใต้บ้าน
ใต้ดินปะ
เออ มาฟิล
แล้วให้เอาของมาวางก่อน
มี medkit อยู่ เฮ้ยชิวๆดีวะเกมนี้เราไม่ได้จะจริงจังเลยขนาดนั้นเพื่อน
กูกูโดนคนเดียวไงไอ้เหี้ย
เออโดนโดนไม่ได้ลดแต้มเท่าไหร่ได้แต้มเยอะนะเว้ยตอนโดนล่ามึง level up ไวกว่าเพื่อนนะ เออ
เชี่ย
แพ้ตอนที่หลุดตรงนี้มันไปไหนแล้วตัวหนึ่งอะ
ไม่รู้อ่ะ
มันมีของไอ้เขตหลุดไปตัวหนึ่งอะที่มันปล่อยไว้หรือมึงจับไปแล้วเขต
ยังไม่จับเลย
แล้วของมึงอะฟิล
ตรงพิธีไงไอ้เหี้ย
จับใหม่ก็ได้
ตรงพิธียังอยู่ปะ
ไม่อยู่แล้วมั้งมันหายไปไหนไม่รู้
map แม่งมืดเกินอะ map เนี้ยยอมรับเลยแม่งมืดเกินอะ มืดเกินจะบรรยาย
ไป ไปหาถังน้ำมันมาก่อนเหี้ย
ถังน้ำมันหน้าบ้านไงถังน้ำมันหน้าบ้านเพียบเลย นี่ไงแพะ มานี่มาลูกรัก กินเลยกินเลยไม่มีพิษไม่มีภัยกินได้เนี่ยไม่ต้องกลัวกินเลยกินเลยเอองำๆไปไม่มียาไม่วางยาพิษหรอกเดี๋ยวกูจับหักคอมึง <laughs> มานี่เด็กเวรปั๊บเข้าให้ หาน้ำมันหาน้ำมันหาน้ำมัน เห็นไหมบอกแล้วเกมนี้ไม่น่ากลัวเห็นไหมแค่นี้ก็ง่วงแล้วเป็นไง
เออกูไม่ได้กลัวเฮียแต่กูโดนอยู่คนเดียวเลยสัส
<laughs> เขาเรียกพวกกูจุกเป็นไงพวกกูเล่นจนเซียนแล้วพวกกู นี่ไงน้ำมัน
ตอนนี้มันยังวิ่งไม่ไหวเว้ยตอนนี้มันยังวิ่งไม่ไหวเว้ยมันยังมันจี้มันยังไม่จี้เซโนเซ่
มันควร
มันยังไม่อีเซโนเซไง <laughs> รอบที่แล้วไงอีเซโนเซกันยับยับเลย
เหี้ยจะตายกันให้ได้พอชนะเสร็จปุ๊บแม่งอยากจะปลดทุกข์
<laughs> เออแม่งปลดทุกข์สุดๆเลยมันกูขี้แบบเก่งเก่งขี้มาอัดอั้นขี้มาตั้งนานแล้วได้แบบปลดปล่อยอ่ะ
มันเอาอีกแล้ว มันเอา เอาอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ข้างหูกูเลย
ฟิลเราต้องช่วยกันส่องแล้วไอ้ฟิล มันส่องเสร็จปุ๊บแล้วมัน stun ปุ๊บก็ไปเลยไงอ้อมไปข้างหลังมันอ่ะ มันจะมันจะ
ได้
stun ชั่วคราวเอา ยู วี สองนะมึงอย่าเอาไฟฉายปกติสองนะ
เออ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 
แต่มันไม่มีเสียงวิ่งเลยนะ
ส่งหน้ามา
หรือ
มันวิ่งช้าตัวเฮี้ยเนี่ย
ใช่เหรอ
เออ
หลังจากมันกินมันมันบูชายันครบแล้วอาจมันอาจจะเป็นวิ่งแบบนี้เลยนะ ไอ
อีสี่โลเซ
ไม่ไม่มันจะเหินนะมันจะบินแบบปลาแมนเลย อ้าวมันหายเลยว่ะ มันมันวิ่งในบ้านเหรอ
เออวิ่งในบ้าน
แม่งมืดเกินไอ้เหี้ยแมปอะไรวะเนี่ย เข้าในบ้านไหมล่ะเรา
ในบ้าน
เอ้าประตูตรงนี้เปิดไม่ได้เหรอ
หน้าบ้านเขาไม่ได้เขาได้หลังบ้าน
ก็คือกูต้องเข้าห้องใต้ดินถูกไหม
อืม
ตึงแม่งดักอยู่ตรงนี้ นี่ไงใช่จริงด้วย ฟิวช่วยหน่อยยูวียูวี
ช่วยแล้วช่วยแล้ว
โอ้โหช้าไป เฮ้ยเชี่ย มุมมองใหม่ว่ะ
โอ้บอกแล้วมันถือกล้องเซลฟี่
เออมันเหมือนมันเซลฟี่ตัวเองอะ <laughs> ไม่มีคำว่าน่ากลัวอีกต่อไปแล้วเกมควยเนี่ย
อุ้ย เพื่อนกูแตก
ทำไมโดนแล้ววะ
ตกว่ะ
โดนจับขา
ฮะมึงมึงลืมอะไรนะ อ๋อโดนจับขาโอเคเขตเดี๋ยวมึงคนสุดท้ายแล้วนะ
โดนจับ
เขต
อะไรเดี๋ยวใส่แพะก่อนแป๊บนึงดิ
มึงก็พูดหน่อยดีกูนึกว่ามึงลืมเปิดไมค์
กูถือแพะอยู่เนี่ยเพื่อนแป๊บนึงดิแป๊บนึง
เอ้ย ถือแพะมันก็ไม่ได้เย็บปากมึงสักหน่อย
ทะเลาะกันแล้วไอ้เหี้ยทะเลาะกันแล้ว แพ้ อยู่หน้ากู
เฮ้ยเขียดกูอยากลองเอาน้ำมันเผาตัวเองอะเผาได้ปะวะ
เผาหน้ามึงก่อน
พวกมึงเป็นอะไรกันทำไมพวกมึงนอนบ่อยจัง
เฮ้ยกูเพิ่งนอนครั้งแรกมึงอย่าพูดมึงอย่าพูดงั้นกูเพิ่งนอนครั้งแรก
แล้วบันไดอยู่ไหนวะน่ะ
กูกูก็ไม่รู้กูหาทางลงอยู่เนี่ยเจอละ ใช่ทางนี้ปะวะแม่งมืดเกินอ่ะไอ้เหี้ยมันมองไม่ค่อยเห็นอ่ะ เปิดไฟฉายไม่ได้ด้วย สวัสดีฟิล เขตมึงจำหน้าบ้านได้ปะหน้าบ้านแรกเข้าเลยอะ
อ้าวเราล้มสามเลยอ่ะเนี่ย
อ้าว
อ้าว
เพื่อนกูโดนกีกี้
ดึงขา
จับขา
กูเข้าใจ
ใช่
มันเงียบมาก
กูโดนสองตัวเลยอะ
เอาล่ะ
กิกกี้มันถึกมากเว้ย
เออแต่กิกกี้มันเท่นะ ไม่นะเราจบแล้วไม่
เฮ้ยเนี่ยลองลงอาบน้ำดิเนี่ยลองลงอาบน้ำดิ
มันไม่
เออ
หกเจ็ด แปดแต้ม
กระจอก <laughs> กระจอก
จบแล้วจบแล้ว เฮ้ยถ้าถ้าถ้ากูกระจอกนะถ้ากูกระจอกนะ
<laughs> อืม
อีกคนหนึ่งอะ
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแม่ง
<laughs> โดน
ล่อให้กูมาโดนผีไอ้เหี้ย
โดนเล่นแล้ว โดนเล่นแล้วไอ้เหี้ย <laughs>